นอกจากเทคนิคทอไหมยกขิดให้ลวดลายมีมิตินูนต่ำ หัวใจสำคัญของผ้าทอลายใบช่อมะขามยังต้องสวยงามคงลักษณะตามธรรมชาติที่สุด ลวดลายใบย่อยต้องรูปทรงลีเล็กโคนใบมนและก้านใบต้องมีใบย่อยเจ็ดคู่เหมือนใบมะขามทั่วไปตามธรรมชาติ ผ้าทอลายใหม่นี้มาจากเรื่องเล่าท้องถิ่นบ้านเนินขามอำเภอเนินขามจังหวัดชัยนาท ซึ่งในอดีตเต็มไปด้วยต้นมะขามจนเป็นชื่อตั้งชุมชน หนึ่งปีที่ผ่านมาชาวบ้านได้ริเริ่มถ่ายทอดเป็นลายผ้าทั้งงานจก ขิด และมัดหมี่ที่มีความแปลกใหม่ สร้างชื่อให้กลุ่มทอผ้าบ้านเนินขามเป็นที่รู้จักมากขึ้น ทั้งยังทำให้งานผ้าทอในชุมชนกลับมาคึกคักอีกครั้ง
ก็ต้องมาเรียนรู้ว่าเออ ถ้ายกผิดมันก็จะไม่เป็นลายค่ะ ถ้าตีไม้ผิดหรือว่าเข่ามันไม่ตามกันเนี่ยมันก็จะผิดลายไปเลยค่ะ เพราะว่าเราดูออกแล้ว แต่ผืนนึงก็ถ้าเราไม่เป็นเลยตอนนั้นก็เป็นอาทิตย์เหมือนกันกว่าจะเสร็จ คนท่องเที่ยวเขาก็จะมาเที่ยวเยอะ เขาก็มาดูงานอะไรเงี้ยเยอะมากค่ะ เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยน้อยที่จะมาดูพอลายใบมะขามขึ้นมาคือว่าเขาก็อยากเห็น อยากเห็นคนทำอยากเห็นผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ภูมิใจอยู่
เมื่อทราบว่าที่นี่คือชื่อตำบลอำเภอของเขาเนี่ยมาจากเนินที่มีต้นมะขามอยู่เป็นจำนวนมากค่ะก็เลยไปเก็บกิ่งมะขามมาแล้วก็พบว่ากิ่งมะขามเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะเป็นช่ออยู่นะคะเป็นช่อใบมะขาม ก็เลยออกแบบเป็นลายช่อใบมะขามขึ้นมาค่ะในช่อใบมะขามเนี่ยก็คือจะมีเจ็ดคู่อยู่นะคะแล้วก็จะจะแต่งด้วยด้วยห้าด้วยสามด้วยเก้าคือแต่งให้เป็นเป็นลงด้วยเลขมงคลนะคะ ก็จะเป็นลายที่เวลาใครก็สวมใส่ก็คือชื่อว่าโอ้ช่อใบมะขามใบมะขามกับผู้คนเกรงขามอยู่แล้วค่ะ
ลวดลายใบช่อมะขามที่ทำกันอยู่ที่บ้านเนินขามแห่งนี้นะคะตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นงานขิดหรือว่างานมัดหมี่รวมๆแล้วเกือบสิบลายค่ะแต่ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะก็คือลวดลายดั้งเดิมอย่างที่เห็นนี้นะคะเป็นลายกระแตตองยอค่ะหรือว่าจะเป็นลายโคมเหลืองนะคะเป็นงานมัดหมี่ซึ่งถือว่าเป็นภูมิปัญญาของคนลาวเวียงในจังหวัดชัยนาทที่ยังคงรักษาเอาไว้ค่ะ ผ้าทอลายใบช่อมะขามยังสามารถออกแบบให้มีความแตกต่างกันไปตามลักษณะการใช้งาน เช่นใช้เทคนิคงานจกและทอยกขิดสำหรับตกแต่งเป็นตีนซิ่น หรือการมัดหมี่เป็นรูปใบมะขามสำหรับตัวซิ่น ซึ่งทั้งหมดเป็นไปตามความเชี่ยวชาญของช่างทอทั้ง สิบสี่ กลุ่มในหมู่บ้าน ซึ่งมีอยู่ราว สองร้อย คน หากสิ่งสำคัญคือการรักษาเอกลักษณ์ลายผ้าของคนลาวเวียง กลุ่มชาติพันธุ์ส่วนใหญ่ในบ้านเนินขาม เช่นลายนาค ลายสำเภา ลายภูน้ำค้าง สื่อความหมายเป็นสิริมงคล ซึ่งเกิดจากการสั่งสมภูมิปัญญาและฝีมือของคนทำผ้าจากรุ่นสู่รุ่น
ตั้งแต่คุณปู่คุณยายคุณยายทอมาแล้วก็มาถึงรุ่นเฮาแล้วก็เป็นล้อทอลายโบราณก็มีลายโคมเหลืองลายสำเภาลายขอบานกระจกแต่ลายลายทุกซื่อเนี่ยก็เหมือนว่าเป็นลายที่ที่เป็นสิริมงคลนะลายสำเภาก็เป็นลายที่เข็นเงินเข็นทองเข้ามาในหมู่บ้านลายโคมเหลืองก็เป็นลายโคมหมายถึงว่าความสว่างไสวของลายลายหน้าก็ให้คุ้มครองให้อยู่เด่นเป็นสุขแล้วก็ คือความภูมิใจอ่ะที่ที่ได้มาเป็นหน้าทุกมือนี่ก็คือต่อยอดด้วยลายใบช่อมะขาม
ศักยภาพของเขาคือเขามีฝีมือมาตั้งแต่บรรพบุรุษที่เขามากันตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่งแล้วนะคะที่เขาอพยพมาจากเวียงจันทร์แล้วก็คือเขาเขาจะแบ่งกันเลยว่าเอากลุ่มนี้คือทอผ้ากลุ่มกลุ่มนี้ยกดอกกลุ่มนี้มัดหมี่กลุ่มนี้ก็คือถนัดสีธรรมชาติก็ทำสีธรรมชาติอย่างเงี้ยค่ะคือเขาจะช่วยกันแบ่งงานกันแล้วก็คือสาสามัคคีกันนะคะ
ลวดลายผ้าใหม่ๆ นับเป็นความภูมิใจของคนทำผ้าบ้านเนินขาม ที่ได้บอกเล่าวิถีและตัวตน ทั้งยังหวังต่อยอดให้ชุมชน เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมของจังหวัด เพราะการทำผ้าของชุมชนมีตั้งแต่การปลูกฝ้าย เลี้ยงไหม ย้อมสีธรรมชาติ และมีเทคนิคการทอที่หลากหลาย ซึ่งเริ่มหาดูได้ยากในบางชุมชนคนลาวเวียง เพื่อให้บ้านเนินขามเป็นอีกแหล่งเรียนรู้คู่เมืองชัยนาท อัญชลีโปสุวรรณ ไทย พี บี เอส รายงาน